รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์ที่ผ่านๆมา สสอ ได้เล่าให้พวกเราฟังถึงอันตรายจากสารเคมีบิสฟีนอล เอ หรือ บี พี เอ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตบรรจุภัณฑ์ประเภทพลาสติกให้ฟังกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามีวิธีป้องกันหรือหลีกเลี่ยงสาร บี พี เอ สารอันตรายที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยที่เรามองไม่เห็นกันได้อย่างไรบ้างค่ะ เริ่มกันที่การลดการใช้พลาสติก เปลี่ยนมาใช้ภาชนะบรรจุอาหาร จานชาม กล่องข้าว ปิ่นโต ช้อนส้อม หลอดกาแฟ และขวดน้ำดื่มที่ทำจากแก้ว เซรามิก สแตนเลส กระดาษ หรือวัสดุทางธรรมชาติค่ะ รวมทั้งพกภาชนะเหล่านี้ติดตัวออกไปเวลาไปข้างนอก เพื่อใช้บรรจุอาหารและเครื่องดื่มที่ซื้อมารับประทานแทนบรรจุภัณฑ์พลาสติกจากร้านค้า หรือหากลืมพกหลอด ก็ใช้วิธีดื่มจากปากแก้วโดยตรงได้ค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากสาร บี พี เอ ได้ค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง นอกจากผลิตภัณฑ์สำหรับบริโภคโดยตรงแล้ว ในส่วนของผลิตภัณฑ์อุปโภค เราทุกคนก็สามารถเลี่ยงการใช้พลาสติกที่เป็นตัวกระตุ้นการปนเปื้อนของสาร บี พี เอ ในน้ำและอากาศได้ค่ะ โดยในปัจจุบันเราสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ในรูปของเหลว เช่นน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า แชมพู สบู่เหลว เป็นต้น ที่ร้าน Refill Station ร้านค้าที่มีแนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยลูกค้าสามารถพกบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะมาใส่ผลิตภัณฑ์เอง เป็นการช่วยลดการสร้างขยะได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราก็เริ่มมีธุรกิจร้าน Refill เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบรับกระแสรักสิ่งแวดล้อมของคนรุ่นใหม่ เพียงแค่นำภาชนะประเภทขวดแก้วไปเติมน้ำยาต่างๆที่ร้าน นอกจากจะช่วยลดการเสี่ยงจากสาร บี พี เอ แล้ว ก็ยังเป็นการสนับสนุนให้ร้านค้าที่มีแนวคิดเพื่อโลก เพื่อสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ แต่หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกได้จริงๆ สสอ แนะนำให้คุณผู้ฟังมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ บี พี เอ Free ซึ่งบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่มีสาร บี พี เอ เป็นสารตั้งต้นในการผลิตพลาสติก นอกจากจะช่วยลดโอกาสในการสะสม บี พี เอ ในร่างกายแล้ว ก็ยังช่วยลดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมได้ด้วย เนื่องจากในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ขยะพลาสติกส่วนใหญ่ยังถูกกำจัดด้วยการฝังกลบ ก่อให้เกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเมื่อหลุดรอดสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้รัฐบาลในหลายประเทศเกิดความตระหนักและสนับสนุนให้เลิกใช้พลาสติกที่มีส่วนผสมของ บี พี เอ นับเป็นข่าวดีสำหรับคนรักสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาฉายภาพนโยบายการจัดการสาร บี พี เอ ในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยห้ามพลาดนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้ค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect